สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันในซีรีส์ดาวเคราะห์เอียง part ที่หกนะคะ ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ตัดออกมาจากคลิปของ part ที่ห้านั่นแหละค่ะ ดังนั้นคลิปนี้เลยสั้นกว่าปกติไปสักหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็นคลิปไวเออคลิปไวๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้ลงหลังจากลง part ที่ห้า หนึ่งวันอ่าก็คือลงต่อกันเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็ไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าเนาะ อุ๊ยทุกคน เก้าสิบเก้าแล้ว โอ้จะหนึ่งร้อยแล้วนะคะเนี่ย เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ cycle ที่หนึ่งร้อยกันแล้ว โอเค ตอนนี้ก็พยายามทำทุกอย่างให้รวดเร็วที่สุด จริงๆก็ไม่มีอะไรพิเศษนะสำหรับการไปถึง cycle ที่หนึ่งร้อย เพราะว่าใน part นี้ในซีรีส์นี้เนี่ยเราไม่ได้จำกัดเวลาเล่นนะคะ เราแค่เอ่อรู้สึกว่าจะพอตอนไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็สร้างทุกอย่างที่อยากสร้างไปก่อน เหลือ สิบหก องศาเท่านั้นค่ะ จากการที่เราปรับตรงนี้เหลือแค่ ยี่สิบสาม ตรงนี้ก็เลยเหลือ สิบหก ซะเลย อ่า เวลาที่เราไปทำเป็นอากาศเนี่ย มันน่าจะเพิ่มอุณหภูมิอีกสักนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นก็น่าจะไม่ทำให้ดูเราหนาวเกินไป จริงๆ จากที่ฟินลองคำนวณดูแล้วนะ ฟินน่าจะไม่ได้ไปทั่วทุกไบโอมนะคะ ก็คิดว่าเอาเท่าที่ไหวนะ เพราะว่าจริงๆคอมพิวเตอร์ฟินก็ไม่ได้แรงมากนะ ถ้าเกิดว่าฟินสร้างจนแบบเต็มเต็มพื้นที่เลยเนี่ยฟินว่ามันกระตุกแน่นอนค่ะ น่าจะมี lag แล้วก็ frame rate ตกรัวๆ ดังนั้นก็อาจจะสร้างแค่พอใจนะคะ พอใจเท่าไหร่ก็เท่านั้น คือตอนนี้เนี่ยยังมีโปรเจกต์อีกหลายอย่างเลยในหัว ทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าซีรีส์นี้จะสั้น คือมันไม่สั้นแน่นอน นี่ แล้วก็เรายังไม่ได้ไปทัวร์อวกาศกันเลยนะ อวกาศอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว จริงๆเนี่ยพี่คิดว่าอวกาศเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ซะอีกนะ มันนั่นอยู่ตรงนี้ซะงั้น เพราะว่าดาวเรามันกลับหัวอยู่นะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วอวกาศมันควรที่จะอยู่ด้านขวามือใช่ไหม ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยน่าจะเป็นพวก เอ่อ แมกมา ใช่ น่าจะเป็นแมกมาหรือว่าอะไรอย่างงี้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมด้านบนถึงมีอวกาศด้วยเนี่ยสิ ต้อง ต้องลองพิสูจน์ดูนะคะว่าด้านขวาจะยังมีอวกาศอยู่ไหม ทุกคน <laughs> น้ำเต็มค่ะ ไม่ได้นะเนี่ย เรา เราปล่อยให้น้ำคาแบบนั้นไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวท่อเราจะแตกทุกคน พี่ก็ว่าทำไมมันขึ้น นี่ไง แตกไปแล้วหนึ่งนะทุกคนเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องรีบสร้างอันนี้ด่วนๆเลย ถังพักของเหลวขึ้นมาอีกอันนึง ไม่คิดว่ามันจะเร่งด่วนขนาดนี้นะทุกคน ตอนแรกคิดว่าน่าจะทันนะ แต่ไม่ทันเฉยเลย ต้องสร้างเพิ่มอีกอันนึง โอเค โอเค กลับมา กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม ไหนดูซิไหลมาตรงนี้มีปัญหาเลยหรือเปล่า เออไหลผ่านไม่โอเคไหลผ่านนะคะ เดี๋ยวรอคนมาซ่อมก็น่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วล่ะ เราต้องรีบสร้างห้องนี้ให้เสร็จแล้วค่ะทุกคนไม่งั้น ถังพักน้ำของเราก็ต้องต่อมาอีกเรื่อยๆ <laughs> ไม่ไหวนะคะ ถังพักน้ำในฐานเรานี้เยอะมากตอนนี้ ทุกคนดูตรงนี้สิคะ อาหารเรามีแบบแสนเลยนะ มีเป็นแสนเลยค่ะ เนื่องจากว่า เอ่อ ไม่ได้กินนะคะ ไม่มีใครกินได้นั่นเอง ก็นี่ย้ายมาไว้ตรงนี้แทนแล้วนะคะ ก็น่าจะช่วยยืดอายุได้อีกสักหน่อยนึง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะยืดไปทำไมนะ แต่ก็นั่นแหละยืดไปก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นฟรี ตรงนี้เป็นตู้เย็นฟรีนะคะ ก็เอามาแช่ไว้ตรงนี้ก่อน หรือไม่ถ้าเกิดว่าเราเสียดายอาหารใช่ไหม เราสามารถเอามาให้เจ้าพวกนี้กินได้นะ เพราะว่า น้องเขากินทุกอย่างนะทุกคน น้องแฮชเนี่ยกินทุกอย่างเลย เราก็เอาพวกของที่เราไม่ได้กินเนี่ยมาให้น้องกินก็ได้ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ หาที่เทอาหารก่อน นี่ไง โอเค น้องกินทุกอย่างนะ พวกแฮชเนี่ยทุกคนดูรายชื่อที่น้องกินได้ เยอะมาก กินหินกินดินกินทรายกินทุกอย่าง ตัวกินล้างกินผลาญนะคะ เพราะงั้นเราต้องจับน้องมาขังเอาไว้ ไม่งั้นน้องก็จะกินทรัพยากรเรา What อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ล้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่าสูตรใช่ไหม สูตรอวกาศ <laughs> สูตร สูตรอวกาศของเอ็ดไวโดแน่เลยค่ะทุกคน แล้วทีนี้ไม่อยากกดเข้าไปดูเชื้อโรคเลย ทุกคนค่ะ ไม่อยากกดเข้าไปดูเชื้อโรคเลย เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเชื้อโรคในกังเนี่ยก็มีไม่น้อยเลย โอ้ my god ทุกคนคิดว่าไง <laughs> นี่เราจะ นี่เราจะบำบัดน้ำไปเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็บำบัดเอาไว้สำหรับล้างมือก็ได้ <laughs> เต็มอีกแล้วค่ะทุกคน เอ่อ น้ำ น้ำจะค้างนะคะ ไม่งั้น เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องขออนุญาตตัดก่อนละกัน อ่ะ แบบนี้ละกัน ไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาก่อนชั่วคราว เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถังเต็มอีกแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวท่อเราก็จะแตกอีก โอเค หยุดการทำงานไปก่อน ตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการสูบอากาศในนี้ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นห้องสูญญากาศนั่นเอง ก่อนอื่นเลยก็ต้องต่อท่อแบบนี้ อ่า แล้วก็ นี่เริ่มสูบแล้ว ห้องขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ กว่าจะออกหมด ดังนั้นระหว่างที่รอเขาสูบอากาศเนี่ย พี่ว่าเรามาสร้างของในห้องกันดีกว่า เราจะเริ่มจากการวางพื้นตะข่ายก่อนแล้วกันนะคะ วางในลักษณะแบบนี้ แล้วต่อไปเนี่ย ฟินจะสร้าง เจ้า เครื่อง อันนี้ จริงๆควรจะสร้างเครื่องอันนี้ก่อนนะเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะต้องขยับเจ้านี่ด้วยนะเนี่ย เจ้า เจ้าหมอนี่มันอยู่ผิดตำแหน่งนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะสร้างเป็น พื้น ระหว่างที่รอนะเราก็มาสร้างบันได ไม่ใช่ สร้างประตูตรงนี้ เอ่อ ปั๊มก๊าซอีกหนึ่งตัว ต่อไปเราก็จะต้องสร้าง พื้นสำหรับ กั้นนะคะ ไม่ให้อากาศมันขึ้นไปด้านบนได้ อ่า ใช้เป็นพื้นกันความร้อนนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ด้วย อันนี้เกิน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เบิกตัวพระเอกของเรานะคะในการสร้างออกซิเจน นั่นก็คือเจ้าเครื่อง อิเล็กโตไลเซอร์ นั่นเอง อ่า ตรงนี้ จริงๆจะต้องวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าพื้น <laughs> พื้นโดนเจาะอยู่ ต้องรอให้เขาสร้างพื้นตรงนี้ให้เสร็จก่อน เราถึงจะปิดได้ ด้านบนนี้เนี่ยจะเป็นที่สำหรับสร้างกระแสไฟฟ้าใช้งานเองสำหรับห้องนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้า นี่เลย เครื่องปั่นไฟไฮโดรเจน เราจะใช้เจ้าเครื่องปั่นไฟไฮโดรเจนนะคะ ในการ เอ่อ สร้างกระแสไฟฟ้าในห้องนี้ เพราะว่าเจ้าเครื่องอิเล็กโตไลเซอร์เนี่ยมันจะสร้างได้ทั้งออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้ประโยชน์ จากการที่มันสร้างไฮโดรเจนเนี่ยมาสร้างไฟฟ้าในตัวเลย เอาเจ้าเครื่องปั่นไฟนะไว้ตรงนี้เลย แล้วก็หม้อแปลงใหญ่ ตัวนี้ หมุนนิดนึงแล้วก็ ปักไว้ตรงนี้เลย ต้องมีแบตเตอรี่อัจฉริยะด้วยนะคะ สำหรับการควบคุมการสร้างกระแสไฟฟ้า แบตเตอรี่ก้อนเล็กอีกก้อนหนึ่งละกัน ตามด้วยหม้อแปลงเล็ก ซึ่งเรายังไม่พอใจนะ ฟีต้องการที่จะสร้างกระแสไฟฟ้ามากกว่านี้นะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ใช้ไฟอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยสร้างเครื่องเดียวน่าจะไม่พอนะคะ เราก็เลยต้องมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ สำหรับการ วาง สายไฟข้ามกำแพงอันนี้นะคะ ปักไว้แบบนี้เลย แล้วก็ตามด้วยเครื่องปั่นไฟของเราอีกสามตัว ซึ่งตอนนี้วางไม่ได้นะคะ ต้องรอ รอก่อน เหมือนว่าพี่จะคำนวณบล็อกผิดไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วมันควรที่จะปิดกำแพงแบบนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เราก็ปิดไปเลยก็ได้ แล้วฝั่งนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าจะรื้อทิ้งหรือว่าจะปล่อยเอาไว้แบบนี้ เรามาวางระบบอัตโนมัติกันก่อนดีกว่า แน่นอนว่าเราจะขาดเจ้าเซ็นเซอร์ วัดความดันอากาศไม่ได้นะคะ เราใช้ทุกงานที่มีเครื่องปั๊มอากาศตามด้วยสายสัญญาณ ต่อเลย อันนี้ก็สามเครื่องนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็สามเครื่องนี้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ต่อขึ้นมาเชื่อมกับตัวด้านบนแบบนี้เลย ต่อมาด้านบนนะคะ เราก็ต้องมีสายสัญญาณเช่นกัน เริ่มจากการเชื่อมจากแบตเตอรี่อัจฉริยะมาที่เครื่องผลิตไฟฟ้าของเราทั้ง สามสี่ เครื่องตรงนี้เลย อ่า แบบนี้ เรามาดูเรื่องสายไฟกันต่อนะคะ ระหว่างที่รอให้เขาสร้างอะไรให้เสร็จ เริ่มแรกเลยเนี่ย เราจะใช้สายไฟเมนนะคะ สำหรับเชื่อม เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็ ตัวหม้อแปลง แบตเตอรี่ อ่า แล้วก็ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว สายไฟตัวนำตรงนี้ นะคะ เพราะว่ามันสามารถทะลุกำแพงได้นั่นเอง นี่เลย เชื่อมเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า เชื่อมกับเครื่องตัวอิเล็กโทรไลเซอร์ของเรานะ แล้วก็ปั๊มก๊าซ อุ๊ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เอานะ ตรงนี้ไม่นับ เชื่อมฝั่งนี้ให้หมดเลยนะ แล้วก็ ตรงนี้ด้วย อ่า ส่วนสองเครื่องนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสายไฟเส้นเล็กแทน เชื่อมมาจากตัวหม้อแปลงตรงนี้ เนื่องจากว่าฝั่งนี้เนี่ยเราใช้เป็นตัว สายไฟตัวนำนะ ซึ่งมันสามารถ เอ่อ รับไฟได้แค่สองกิโลวัตต์หรือว่า สองพัน วัตต์นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดนับรวมตรงนี้แล้วเนี่ย เอ่อ เรียกได้ว่าเกือบ สองพัน แล้วนะคะ ถ้าเกิดบวกเจ้าสองตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ย มันเกินนั่นเอง เราก็เลยจะไปต้องเปลี่ยนนะคะ เป็น เอ่อ สายไฟเส้นเล็กตรงนี้แทน ต่อไปเป็นท่อน้ำละกัน แน่นอนนะคะว่าขาดน้ำไม่ได้ เพราะว่าเจ้าเครื่อง อิเล็กโทรไลเซอร์ ต้องใช้น้ำนะในการแยกให้กลายเป็นออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจน เราต่อท่อน้ำเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องต่อท่อก๊าซ มา ซึ่งท่อก๊าซเนี่ยเดี๋ยวไปจะแยกก่อนนะ อันนี้เป็นท่อเก่าที่เราสร้างทิ้งเอาไว้ใช่ไหม ตรงนี้ต้องแยกกันก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยว อ่า อากาศมันจะอุดตันเกินไป เราลากลงมาด้านล่างแบบนี้เลยดีกว่า นี่ แล้วก็ ลากไปแบบนี้เลย โห เดี๋ยวก่อนนะ สามเส้นแบบนี้เลย เอ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าหมอนี่ ขอได้ไหมล่ะ ขอนะ ขอนะ ส่วนไหนก็ เอ่อ ขึ้นไปด้านบนแทน อ่า แบบนี้แทนแล้วกันนะ ก็ต่อไปชั่วคราวก่อนแล้วกันนะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหน เดี๋ยวพอเราเริ่มที่จะวางอะไรเป็นที่เป็นทางแล้ว เราก็น่าจะวางท่อใหม่ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำท่อสำหรับสูบไฮโดรเจนนะคะ ขึ้นไปปั่นไฟ ท่อตรงนี้นะคะ จะเป็นท่อสำหรับสูบไฮโดรเจนไปเก็บนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินท่อยาวตรงนี้ เอ่อ เป็นท่อที่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผิด ผิด ผิดค่ะทุกคน ไม่ใช่อันนี้ อ่ะ ต้องอันนี้ อ่ะ ท่อนี้นะคะ จะเป็นท่อที่เราจะส่งไฮโดรเจนที่เกินจากการสร้างกระแสไฟฟ้าไม่ทันนะคะ ไปเก็บเอาไว้ที่ห้องสำหรับเก็บอากาศของเราตรงนี้ อ่า ห้องเก็บก๊าซของเรา ก็เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้ในห้องสักห้องหนึ่งเนี่ยแหละ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการนี่เลยวนท่อกลับมาเพื่อที่จะได้เอาก๊าซไฮโดรเจนไปผลิตกระแสไฟฟ้า ตรงนี้นะจะเป็นท่อสำหรับส่งก๊าซไฮโดรเจนนะขึ้นไปเพื่อที่จะได้เอามาทำเป็นกระแสไฟฟ้า รอให้ดูปมาสร้างให้เราเสร็จ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะเปิดใช้งานได้แล้วล่ะในที่สุดก็ดูเหมือนว่าเราจะสร้างเสร็จครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากการกระตุ้นไฟฟ้ากันแล้วนะทุกคนนี่ได้ทำการสร้างสายไฟไว้ตรงนี้แล้ว ก็เชื่อมไปเลย แค่กระตุ้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ถาวร เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโอเวอร์โหลดนะคะ สายไฟเส้นเล็กอันนี้ มา เจ้าสองเครื่องนี้เริ่มทำงานแล้ว ซึ่งเราก็จะปล่อยให้มันทำงานไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ เราจะยังไม่สูบอากาศเข้ามานะ นี่เราตัดสายไฟ เราตัดท่อทั้งหมดออกก่อนนะ เพราะว่ายังไม่อยากให้เครื่องมันสูบอากาศเข้ามา เพราะว่าเราจะต้องปล่อยให้ออกซิเจนแยกกับไฮโดรเจนก่อนนะคะ เอาให้ชัดเจนก่อน โอเค ตอนนี้เนี่ยเครื่องความดันอากาศเริ่มสูงแล้วนะคะ เพราะงั้นเฟียนจะเชื่อมท่อก๊าซละ เพื่อจะได้ให้ไฟฟ้าทำงานนะคะ นี่สูบไฮโดรเจนขึ้นไปเพื่อจะเอาไปเป็นกระแสไฟฟ้า ซึ่งพอไฮโดรเจนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยฟีจะทำการตัดสายไฟที่เชื่อมกับเจ้าตัวกระตุ้นไฟฟ้าตรงนี้ออกนะคะ นี่ ทีนี้ห้องของเราก็จะมีไฟฟ้าใช้โดยที่ไม่ต้องพึ่งกระแสไฟฟ้าจากข้างนอกแล้ว ต่อไปก็จะเชื่อมท่อด้านล่างนี้แล้วนะคะ มา ก็เชื่อมไปเลย เชื่อมไปให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เชื่อมตรงนี้ มา แล้วมารอดูว่าทุกอย่าง perfect หรือเปล่า หลักการการทำงานก็ง่ายๆเลยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ลืมเอา ลืมเอาออกค่ะทุกคน โอ้ เสียดายเลย แร่เหล็ก แร่เหล็ก โอ้โห ก็คือปิดตายห้องไปแล้วนะ แต่จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราอยากจะเปิดเราก็แค่เนี่ย อุดท่อไว้นะคะ นี่ เราก็แค่อุดกำแพงไว้แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็เจาะช่องตรงนี้แล้วเดินเข้าไป ซึ่งอากาศมันก็จะเนี่ยอยู่แค่ตรงนี้ นี่เราก็แค่ปิดกำแพงเอาไว้แบบนี้ อ่า เพื่อจะได้ไม่ให้อากาศจากตรงนี้เข้าไปด้านบนได้นะคะ ก็คือความตั้งใจก็คืออยากจะให้มันเป็นห้องสูญญากาศนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ไม่นำพาความร้อนนะคะ อุณหภูมิมันจะได้เนี่ยไม่ส่ง <laughs> มันจะได้ไม่ส่งอุณหภูมิไปที่อื่น ห้องนี้จะได้ไม่ต้องร้อนเกินไปนะคะ แต่ว่าห้องข้างล่างเนี่ยเลี่ยงไม่ได้นะ มันจะเป็นแค่ต้องร้อนค่ะ เพราะว่ามันมี เอ่อ ก๊าซอยู่นะคะ มันมีก๊าซเป็นตัวนำความร้อนอยู่แน่นอนว่ามันจะต้องร้อน มาเรามาดูอุณหภูมิที่จะออกไปจากห้องนี้กันดีกว่าว่า อุณหภูมิที่เราได้เนี่ยได้เท่าไหร่ ออกซิเจน สามสิบ เลยเหรอ โอ้โห สามสิบ องศาเลยเหรอ นี่ นี่ นี่เราเอาน้ำที่มั่นใจว่า อุณหภูมิไม่สูงเท่าไหร่นะ เนี่ย อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ เอง โถเอ้ย ออกมาแล้วทำไม สามสิบ องศาเลยอะ นี่ถือว่าสูงอยู่นะคะ ถือว่าอุณหภูมิสูงไป จากที่คาด คาดการเอาไว้ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามันไป ลดอุณหภูมิกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเอาไปใช้ ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> เอ่อ เนี่ย ขี้เกียจแก้นะ เดี๋ยวเราเอามาลดอุณหภูมิในนี้กันดีกว่า ยังไงก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับห้องนี้ หลักการการทำงานก็ง่ายๆนะคะ เราจะเริ่มจากเจ้าเครื่อง อิเล็กโทรไลเซอร์ ก่อน เจ้าเครื่อง อิเล็กโทรไลเซอร์ เนี่ยมันจะ สกัดน้ำออกมาเป็น ออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจน ซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยมันจะ มีมวลเนี่ยเบากว่าออกซิเจน ดังนั้นเจ้าไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นข้างบนนะคะ เราก็เลยทำการดักไฮโดรเจนเอาไว้ตรงนี้ ทุกคนอย่างที่เห็นนะว่ามันจะมีแค่ช่องเดียวที่จะสามารถดันก๊าซขึ้นไปได้ ก็คือช่องตรงนี้ ดังนั้นเมื่อก๊าซไฮโดรเจนนะคะลอยขึ้นไปติดอยู่ด้านบนเนี้ยเต็มไปหมดเลย ทำให้ก๊าซออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปได้ เราก็เลยจะใช้เจ้าประตูสองบานนี้นะคะ ในการ เอ่อ เป็นพื้นที่สำหรับให้ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมีพื้นที่ได้ลงมาด้านล่างด้วย เจ้าปั๊มก๊าซเนี่ยจะได้สูบได้แบบเต็มพื้นที่นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นก๊าซออกซิเจน ก็จะมีปั๊มก๊าซคอยสูบออกไปด้านนอกนะคะ ด้านบนเนี่ยหลังจากสูบก๊าซไฮโดรเจนมาแล้ว ก็จะทำการ เอ่อ เอาไปเป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่เครื่องด้วยกัน อยู่ด้านบน อ่า อย่างที่เห็นนะคะว่าก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยเริ่ม เริ่มเต็ม เริ่มเต็มท่อแล้วนะ เริ่มไม่ทำงานละ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ เอ่อ ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยเต็มท่อตรงนี้ปุ๊บ ก๊าซไฮโดรเจนที่เหลือเนี่ยก็จะถูกส่งมาตามท่อนี้แทนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ เอ่อ ก๊าซไฮโดรเจนตรงนี้เนี่ยเยอะเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดก๊าซไฮโดรเจนตรงนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดก๊าซไฮโดรเจนตรงนี้เยอะเกินไปนะคะ มันก็จะทำการ เอ่อ ไหลลงมาด้านล่างได้ มีโอกาสที่เจ้าปั๊มก๊าซข้างล่างเนี่ยจะปั๊มโดนไฮโดรเจนได้ ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องควบคุมปริมาณก๊าซไฮโดรเจนนะคะ ไม่ให้มันเยอะเกินไป ไม่งั้น เอ่อ ระบบเราจะแตกได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับห้องผลิตออกซิเจนจากน้ำของเรา แล้วก็นี่เลย ห้องลดอุณหภูมิน้ำ โอ้ จริงสิ ยังไม่ได้ต่อค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ต่อท่อคืนเลยนี่นะ นี่ตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ทำอะไรเยอะเหมือนกันนะ โอ้ ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วนี่ เหลือต่อบันไดอีกแค่สองขั้นเอง โอ้ โอเคเลยนะคะ คลิปนี้ก็เรียกได้ว่าทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ เดินหน้าไปพอสมควรเลยค่ะทุกคน เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ อุ้ย ทำอะไรกันนะสองคนนี้ คุยกันอยู่นะคะ น่าจะเป็นเวลาพัก เราเองก็ต้องไปพักแล้วเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.